ฮัลโหล สวัสดีครับพี่น้อง ที่นี่เช้านี้ที่พิษณุโลกนะครับ ดูครับเมฆฝน เตรียมแล้วครับ เตรียมที่จะตก เมื่อคืนก็ตกไป2รอบ3รอบครับ ไม่จบครับ ไม่จบ นะครับ เมฆฝน ฟ้าเริ่มเป็นน้ำแล้วครับ เช้านี้ที่พิษณุโลกฝนตกครับ ครับ ทางด้านนู้นนะครับ ทางทิศตะวันออก มองไม่เห็นภูเขาเลยครับ ปกติตรงนู้นจะเป็นภูเขานะครับ ไม่เห็นภูเขาเลยครับ นะครับครึ้มกันทั้งนั้นเลยครับ ยาวครับ ฟ้าเป็นน้ำครับ นี้ถ่ายทอดอยู่บนหลังคาชั้น3นะครับ ก็ไม่ใช่ครับ อยู่บนอาคารชั้น3ครับ มองลงมาเบื้องล่างครับ วิวยามเช้าสวยครับ ครับ เห็นยันโรงเรียนนู่นเลยครับตึกสูงๆยันโรงเรียนครับ ส่วนหลังคาสีเขียวนั่นคืออพาร์ตเมนต์ครับ ครับ วันนี้คาดว่าฝนตกแน่นอนครับ ฟ้าเป็นน้ำอย่างนี้ จบการรายงานแค่นี้นะครับ